วัสดีค่ะแม่บุญหลายฟืมทองค่ะมื้อนี้มีฟืมเฉพาะแผ่นทอสไบกับผ้าคลุมไหล่มาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ ขนาดแรกนี่ค่ะเป็นสิบลบสี่สิบสองเซนค่ะ นี่คือฟืมเฉพาะแผ่นงามๆสิบลบสี่สิบสองเซนเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ขนาดต่อไปค่ะก็เป็นฟืมทอผ้าสไบผ้าคลุมไหล่ก็ได้เด้อค่ะ ขนาดนี้ค่ะสิบสองลบค่ะสิบสองลบสี่สิบเจ็ดเซนจ้ะเฉพาะแผ่นงามๆค่ะ สิบสองลบค่ะสี่สิบเจ็ดเซนหน้าผาเขาก็จะกว้างขึ้นมาอีกจักน้อยเด้อค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ ก็เป็นสิบสองลบห้าสิบห้าเซนเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ งามๆจ้ะเฉพาะแผ่นค่ะสิบสองลบค่ะห้าสิบห้าเซนจ้า ขนาดต่อไปค่ะก็เป็นผ้าคลุมไหล่เด้อค่ะ พื้นก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกจักหน้อยนึงค่ะ ขนาดสิบหกลบหกสิบเจ็ดเซนจ้ะ ขนาดสิบหกลบหกสิบเจ็ดเซนค่ะ เป็นฟืมทอผ้าคลุมไหล่ค่ะ สั่งให้เก็บเป็นลายขีดทอสไบงามๆทอผ้าคลุมไหล่งามๆก็ได้เด้อค่ะ สำหรับฟืมเฉพาะแผ่นก็มีสินค้าพร้อมส่งเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า